เกิดที่พะเยาอยู่เมืองพะเยาฮักเมืองพะเยาพ่อแม่ลูกหลานตาลเต้าเป็นคนพะเยาฮักเมืองพะเยา ตั้งแต่ละอ่อนโตใหญ่กลายเป็นคนเฒ่าหัวใจนั้นเป็นพะเยาหมู่เฮาฮักมันเกิดเมืองนอน เมืองพะเยาเฮานี้มีกว้านงามตา เป็นเมืองพญา ประชาฮักสามัคคี เมืองพะเยาป่าไม้เขียวขามขจี รุ่งเรืองระวีร่ำรวยวัฒนธรรม เกิดที่พะเยาอยู่เมืองพะเยาฮักเมืองพะเยาพ่อแม่ลูกหลานตาลเต้าเป็นคนพะเยาฮักเมืองพะเยา ตั้งแต่ละอ่อนโตใหญ่กลายเป็นคนเฒ่าหัวใจนั้นเป็นพะเยาหมู่เฮาฮักบ้านเกิดเมืองนอน เมืองพะเยาข้าวปลาอุดมสมบูรณ์ พระเจ้าตนหลวงเป็นศูนย์รวมใจศรัทธา เมืองพะเยาสุขใจสมคำเปิ้นว่า ภัยใดได้มาชื่นตาชื่นชมยินดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการลาบข่าว จาก phayaotv ทีวีชุมชน ของของเฮานะครับพบปะกันทุกๆวันอังคารในเวลาที่ใกล้เคียงกันเนี่ยครับอาจจะ จ้าผ่องเร็วผ่อง <laughs> เพราะว่ามันมีหลายๆรายการแล้วก็มันมีเรื่องราวเกี่ยวกับในการที่เราจะจัดติดตั้งระบบของอะหยังผ่องก็อาจจะมีปัญหากันนิดๆหน่อยๆครับ ก็ ปีใหม่ที่ผ่านมาก็หวังว่า ทุกๆท่านคงจะมีความสุขกับปีใหม่ นะแต่ขณะเดียวกันนั้น หลายท่านก็บ่ค่อยสบายเท่าใด <laughs> บ่สบายนี่ทั้งทั้งกายและใจนะครับ ในส่วนของบ่สบายกายก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย เอ่อส่วนหนึ่ง แถมส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับ การ ขับรถขับรางขี่รถขี่รางการเดินทาง นะฮะ ก็อาจจะทำให้มีอาการบาดเจ็บ หรือบางอันก็ โดนตำรวจยับ <laughs> อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้บ่ค่อยสบายต่อใด <laughs> นะ ถ้าถ้าอู้ถึงสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเจ็ดวันอันตราย ทุกพื้นที่ครับ เข้มข้นกันขนาดนักปีนี้ นะ ผมเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะปีใหม่ปีนี้นี่ บ่ค่อยได้ยินเสียงก้องเสียงกองเฮ้ยมาค่ำนะครับ กูเตื้อในสมัยก่อนนี่ ค่ำมามาคืนดึกเดินเกินคืนนี่เปิ้นจะไปเข้าดาวนับกันตอนตอนเที่ยงคืนน่ะนะ เสียงเพลงเนี่ยมันตึง แหวดบ้านนะครับ แต่ป้าปีนี้นี่แปลกครับแปลกนะว่ามันเงียบ นะครับ ครับก็เดี๋ยวเขาจะมาอู้ในรายละเอียดกันนะถึงถึงเรื่องของมูนี่แต่เอาเป็นว่าเอาเป็นเรื่องที่ที่น่าน่ายินดีก่อน น่าชื่นชมก็คือเมื่อวันที่เจ็ด มกราคมที่ผ่านมานี้ ที่อำเภอจุน นะก็มีการ วิ่ง อนุรักษ์นกยูง นะครับวิ่งอนุรักษ์นกยูงนี่ก็ อันดับแรกก็เป็นนายอำเภอจุนนะครับเป็นประธานเปิดงาน วิ่ง อนุรักษ์นกนกยูง ฮ่อมันเจ้าครับ <laughs> ป้าห้องผมลุกตั้งแต่ ตีสี่ <laughs> พอเปิดนัดกันเจ้า นะนัดกันเจ้า เอ่อรายงานตัวตีสี่เกินตีห้าตีหกโมงวิ่งเอียปัดโทธรรมโมสังโฆตีอันเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอ ผมต้องใช้เวลาจากบ้านไปถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือกึ่งชั่วโมง แต่มันเกิดแน่เพราะมันมืดนะครับ ปรากฏว่าพอผมไปถึงที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงล้อนั่นน่ะ คนเต็มบึดครับปัดโทโทโทพ่องกากินน้ำเต้าหู้พ่องกากินกาแฟข้าวต้มกันเพิ่นตั้งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงล้อเนี่ยโดยหัวหน้าเสกสรรมุนิตานี่บริการนักนักวิ่งทั้งหลาย พ่องกับมานอน พ่องกับไปปิก <laughs> นะครับ ประธานเปิดก็ตอนแรกก็ว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาแต่ว่ามันเจ้าจะนั่นผมว่าท่านผู้ว่าถ้าอย่ามาตื่น <laughs> ก็มอบมือทางนายอำเภอจุน เป็นคนเปิด นะครับเป็นประธานเปิดนายอำเภอจุนก็คนใหม่นี่ก็เป็นแม่หญิง นะนางสาวศิรินุชจันทาภูล ยังเป็นคนคนสาวอยู่ <laughs> ไม่ใช่คนหนุ่มคนสาว ก็อายุก็สี่สิบปีเข้าปีที่สี่สิบเอ็ดปีนี้ นะมาเป็นนายอำเภอจุน บ้านแต่ก็อยู่เชียงรายครับ ผมก็ถามว่านี่นายอำเภอลูกเชียงรายมากะบ่ใจเจ้าเจ้านอนอยู่ที่เนี่ย <laughs> บ่ไหวก้าลูกเชียงรายมาไอ้นะตีสามตีสี่ครับก็เพื่อจะเปิดได้นะครับ คือถ้าเอาตามเวลาเปิดเนี่ยมันเปิดบ่ได้ครับเพราะว่าไปดูตอนนั้นแล้วผมว่ามันอันตรายก็คือมืด พอหาถนนบ่ใครหัน เขาก็เลยว่าอันก็ไหนๆเปิ้นก็มาแล้วก็ฮือหมอกมันหันหนทางแล้วก็ก้อยเปิดนี่นะมันจะได้ปลอดภัยถึงเปิ้นถึงตัวนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็สบายใจตั้งนายอำเภอเปิ้นก็บ่ห่วงหยังอ่ะเพราะมันเป็นวันอาทิตย์ นะก็ เปิด คนประมาณ หนึ่งพัน กว่าคนครับ ที่มาวิ่งวันนั้น นะแล้ววันวันวันรุ่นนี่ผมก็ได้อู้กันกับทางนายอำเภอกับทางท่าน หัวหน้าเสกสรร ว่า ปีต่อไปเนี่ย เขาน่าจะจัดเป็นลักษณะแคมปิ้ง นะแคมปิ้งที่เขาเคยจัดโครงการส่องเมืองจุนเนี่ย ส่องเมืองจุนเนี่ยเขาไปไปนอนจูเลยครับ จัดแคมปิ้งกันกลางป่าแล้วก็ทำอาหารกินเองจากทำอาหารแบบชาวป่าน่ะใจไม่หวกไม่สร้างเนี่ยมาทำเขาทำกันมาละครั้งหนึ่งแล้วเขาคิดว่าต่อไปเขาน่าจะจัดแบบนั้นน่าจะดีคือทุกคนเปิดมานอนอยู่หั่นเนาะครับ เอ่อเมื่อคืนอาจจะไปดูสัตว์ป่าอย่างเงี้ยมาเจ้ามาก็มาออกกำลังกันแต่อาจจะบ่ต้องหมายถึงต้องมาวิ่งอะไรอย่างนั่งหนาอาจจะเป็นการเดินก็ได้เหมือนที่โครงการซองเมืองจุนเขาก็เดิน นะเดินไปแล้วไปพักข้างคืน นะไปทำอาหารกินกันเองอย่างเงี้ยหรือว่าอันก็มาเจ้ามากันนั่งเหือมากลับมาอันนั้นอันนั้นก็ค่อยว่ากันทำกรรมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ที่ในการที่ จะมีการ จัดกิจกรรมต่อเนื่องครับก็วันนั้นไปมีรางวัลเยอะแยะครับมอบรางวัลกันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ สร้างสีสัน สร้างสีสันให้กับงานก็คือ นักวิ่งแฟนซีครับ <laughs> นักวิ่งแฟนซีเนี่ย แต่แต่เนี่ยมันมีหนักกว่านี้นะครับที่หันเนี่ยที่หูบที่ขึ้นที่จอเนี่ย มีแผวแต่งชุดม่งชุดเมี่ยนชุดอะไรอย่างสารพัด นะก็ ก็เป็นที่ สนุกสนานสร้างสีสันกัน ชุดที่ท่านหันอยู่บนจอเนี่ย ชุดนี้มาจากเชียงรายครับ โอ้ผมถามว่าหมู่น้องเขา มานอนนี่ครับบัดใจเจ้า เจ้าลูกเชียงรายปะโทละน้องออกเชียงรายกี่โมง ตีสอง <laughs> ตีสองรถห้าหกกันมากัน <laughs> มาแจ้งเอาที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอก็ม่วนดีครับ นะเป็นสร้างสีสันเออผมกำลังหันเนี่ยว่าวิ่งแฟนซีก็มีนะครับครับ ก็อันนี้ก็คือเรื่องที่ผ่านมา ของ พื้นที่อำเภอจุน นะแต่ก็ฮู้ว่าตอนนี้ช่วงนี้จะมีการจัดการวิ่ง หลายๆที่ นะครับ รู้สึกว่าจริงๆมันก็ดีครับการวิ่งนี่เป็นการออกกำลังนะเป็นสิ่งที่ดี แต่ตอนนี้เท่าที่ผม หับหู้มาหลายๆที่หลายๆแห่งเนี่ยต้นทุนสูงครับท่านครับจัดวิ่งเนี่ยดีบ่ดีขาดทุนนะ <laughs> ดีบ่ดีขาดทุนมีหน่วยงานหนึ่งของอำเภอจุนเนี่ยเมื่อเมื่อสองปีก่อนสามปีก่อนเนี่ย ได้เงินอยู่เก้าแสน แต่พอสรุปแล้วหักค่าใช้จ่าย เจ็ดแสนน่ะเหลือตังค์อยู่สองแสนผมมาปาโทษซะสองแสนเดี๋ยวไม่จัดงานอิดทิมจ่ายอ่ะได้เก้าแสนแต่หักค่าใช้จ่ายเหลือสองแสน คือค่าใช้จ่ายน่ะมันหนักครับเรื่องเสื้อเรื่องเหรียญเรื่องรางวัลอะไรอย่างนี้มันเสี่ยงหนัก ทีนี้ถ้าเป็นไปได้อย่างที่ผมว่าเนี่ยอ่ะ บ่ต้องไป อะไรอย่างกันละเอาเอาเนี่ยอย่างที่ว่าผมเคยจัดโครงการซองบงจุนเนี่ย นะเดินกันไปไปตั้งแคมป์กันกางเต็นท์นอนกันเนี่ยกินกันตื่นเช้ามันก็เดินต่อมันก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับและได้สาระ <coughs> มาเรื่องสำคัญของเขาครับ ที่ผมได้เกริ่นหัวไว้ตะกี้ <coughs> เรื่อง เทศกาลปีใหม่ ที่ผ่านมาเนี่ย ทุกพื้นที่ คุมเข้มเรื่องเจ็ดวันอันตราย ไปทุกพื้นที่ ถนนใหญ่นี่ บ่พอต่อใดนะที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมาแต่ในซอยเนี่ยนักครับอุบัติเหตุนัก อุบัติเหตุนี่ ส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากการกินเหล้าเมายา นะปีก่อนๆมา แล้วก็มาปีนี้ก็มีการคุมเข้ม คุมเข้มว่าเนี่ยจะได้บ่ฮื้อคนออกนอกบ้าน ออกนอกบ้านนี่หมายถึงว่าเมาเหล้านะครับกินเหล้าเมาเหล้าเสียงละติดลมออกไปซื้ออีดาอันนั้นแหละครับ แต่ฟังไป ขยายไปเร็วๆนะ หมูนี่เปิดท่ากินเหล้าอยู่ไหนอ่ะ ออกไปก็ไปจนผ่องไปเฉียวผ่องไปฉลับผ่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็มันแทนที่มันจะเป็นเทศกาลแห่งความสุขก็กลายเป็นว่าเทศกาลแห่งความเศร้าไป แต่ปีนี้ดีครับ ปีนี้ดีเอ่อพี่น้องเจ้าบ้านก็ให้ความร่วมมือดี นะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ปกครองก็เข้มแข็ง ต้องขอบคุณครับขอบคุณทางผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับ เข้มแข็งกันมากเลยฮะเต้าที่ผมหันมาเนี่ย แทบจะทุกหมู่บ้านอะตั้งด่านกันนะตั้งด่านกันทุกหมู่บ้าน แล้วก็ ว่ากันถึงว่าถ้าหันมันกินเหล้ากันเฮ้เฮ้เฮ้อยู่หันถึงพกพอเนอะ <laughs> มันจะออกบ้านไปซื้อเหล้าก็ถ้ามันจะออกบ้านถามว่าไปไหนถ้าไปซื้อเหล้าเอาสตางค์มาที่ไปซื้อไอ้นะหรือว่ามันจะไปบ้านก็ไปส่งวะเนี่ยถึงขนาดนั้นน่ะแต่คงจริงๆก็คงมีอะนะทีนี้มูอย่างที่ผมอู้ตะกี้ว่า เมื่อก่อนมาเนี่ยดึกดื่นกลางคืนเนี่ยตีกลองห้องเพลงกันมองมองมองปีนี้เงียบเงียบครับ เสียงปืน กูเตือนนี่ตั้งแต่ต้มตั้มต้มตั้มปีนี้ก็เงียบ ทั้งที่บ้านผมเนี่ยอยู่อยู่ที่ห่างจากชุมชนอยู่น้อยแต่ว่า ก็ใกล้ๆกับบริเวณที่หมู่เปิ้นจังมากินกันนะนะ มากินกันยิงปืนจิมาทบกันแต่ปีนี้ดักปิ้ง เงียบ ครับ ก็เอาสถิติกันแล้วกัน ว่าเจ็ดวันเนี่ยมันมันมีอย่างพ้องจากเอาของตำรวจนะครับผมบอกเอาของโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลนี่หนักแล้วก็มีตายมีอย่างด้วยแต่เอาเป็นของตำรวจก็แล้วกัน ที่ทำเป็นคดีขึ้นมาเนี่ยหรือว่า จับนะตักเตือน ทั้งหมดเนี่ย ข้อมูลของตำรวจจังหวัดพะเยาเนี่ยภูธรพะเยาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง รายครับ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง รายเนี่ยมันแบ่งออกเป็นอะไรอย่างพ้อง แบ่งเป็นบ่อสวมหมวก กันน็อก เมาขับ บ่คาดเข็มขัด ขับรถเร็วเกินกำหนด บ่มีใบขับขี่ มอไซค์บ่ปลอดภัยขับรถย้อนสอนแซงในที่ขับขันฝ่าฝืนสัญญาณไฟก็คือ ฝ่าไฟแดงกันเนาะ โทรศัพท์ขณะขับรถ เราลองมาพอครับ แยกออกเป็นจุดต่างๆของสถานีตำรวจในจังหวัดพะเยา บ่สวมหมวกนิรภัยเนี่ย บ่สวมหมวกกันน็อกเนี่ย นะนักที่สุดที่ไหนครับ นักที่สุดที่โรงพักแม่กา โรงพักแม่กามีห้าร้อยสิบเก้าราย นะครับ ถัดลงมา อำเภอเมืองครับ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองพะเยาเนี่ยสามร้อยเก้าราย ถัดลงไปที่ดอกคำใต้ครับ สองร้อยแปดสิบเจ็ดราย อำเภอภูซาง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าราย อำเภอภูกำยาวหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าอำเภอแม่ใจหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า อำเภอโป่งมี มีหนึ่งร้อยแปด อำเภอจุนมีแปดสิบห้า นะแล้วก็น้อยๆที่สุดก็คือเจียงม่วน มีสิบแปดราย หมวกกันน็อกนี่ผมกับบ่ใครเข้าใจเหมือนกันนะ มีการรณรงค์แจกหมวกกันน็อกกันอยู่อยู่ เป็นประจำนะหลายที่หลายแห่ง สมัยหนึ่งนั่นอำเภอจุนเขาเคยจัดสองครั้งนะครับแจกหมวกกันน็อกในรู้สึกสองครั้งละ แล้วก็ข้างข้างตั้งแต่ครั้งแรกผมผมอู้ในที่ประชุมของตำรวจ ก่อนถึงจะถึงวันที่แจกหมวกกันน็อก ว่า เขาแจกแต่เจ้าบ้าน แล้วลูกเมียตำรวจเราบ่แจกกะ สำคัญก็คือลูกเมียตำรวจนั่นแหละ <laughs> มันบ่เคยใส่หมวกกันน็อกโดยเฉพาะถ้าจะเข้าโรงพักกับบ้านพักอยู่หลังโรงพักเนี่ยเตียวเข้าเตียวออกแล้วหมวกกันน็อกบ่เคยใส่กัน แล้วเขาจะไปห้ามชาวบ้านได้อย่างไร ว่าเจ้าบ้านถ้าคนใดจะมาติดต่อราชการมาแจ้งความมาอะไรอย่างก็แล้วแต่โรงพักต้องใส่หมวกกันน็อกกับลูกเมียตำรวจอยู่ในนั้นมันบ่ใส่ <laughs> นะก็อันนั้นก็ครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ย เขาวางแผนว่าเฮ้ยละออนนักเรียนมา มาที่อำเภอ แจกหมวกกันน็อกคนใบคนใบคนใบเสร็จละฮือละออนวาดหูปติดหมวกกันน็อกหูปยังก็ได้มันจะวาดยังก็ได้เขียนข้อความก็ได้ เซ็นจื่อก็ได้เสร็จแล้วก็เอาไปให้ผู้ว่าเซ็นจื่อหมวกกัน ไอ้ฮือผู้การตำรวจผู้กำกับเซ็น นั่นน่ะ ละออนมันจะได้ชื่นชมและแถมอย่างหนึ่งมันหมวกมันจะได้บ่หายเพราะมันอ้างว่าหมวกมันหายนะครับ เอออันนี้ก็เป็นเรื่องของหมวกกันน็อก เมา เมาขณะขับรถ มันก็ว่ากันขนาดนักอะ ห้ามกินเหล้าเมาขับรถ มันถึงบ่ใครฟัง <laughs> มันถึงฟัง เมาขับรถนี่สูงสุดที่ไหนครับ อำเภอเมือง โรงพักอำเภอเมืองนี่จับสามสิบเก้าราย โรงพักเชียงคำ นะครับ สามสิบหกราย โรงพักดอกคำใต้ สิบแปดราย โรงพักบงกับสิบแปดราย จุนมีสิบห้าราย น้อยที่สุดเจียงม่วนห้าครับ ห้านี่บ่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าคนเจียงม่วนเปิ้นบ่กินเหล้ากันกะ <laughs> หรือว่าเปิ้นกินแล้วเปิ้นบ่ออกบ้านตำรวจยับบ่ได้กะหรือว่าหันตำรวจตั้งด่านกันลบ <laughs> เลยมีห้าราย นะครับเจียงม่วน นี่แหละครับเรื่องกินเหล้าเมาแล้วก็ออกถนนเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ นะแล้วก็ว่ากันมาตลอด นะครับว่ากันมาโดยตลอดเนี่ยจะได้ที่จะให้ คนบ้านเฮาเนี่ย นะกินเหล้า น้อยลง หรือว่ากินแล้วก็รับก็นอนอยู่ในบ้านของตัวเก่า นะบ่ต้องออกถนน อันเนี้ยเฮาเฮารณรงค์กันมานักขนาด ส่วนไอ้บ่คาดเข็มขัดเนี่ยก็เป็นเรื่องภายในเนาะรถยนต์รถเครื่องก็บ่คงมีเข็มขัดอ่ะ ขับเร็ว เกินกำหนดเนี่ย จะมีอยู่สามตีสี่ตีด้วยกัน นะขับรถเร็วตามที่เปิ้นกำหนดไว้ว่ารถเอ่อนี่ก็แปดสิบเหนือรถนี่เก้าสิบเหนือรถนี่ร้อยเหนือเปิ้นก็จะมีติดไว้แล้วบางทีเปิ้นก็จะมีสัญญาณ จับความเร็วฮือหันว่ารถเขาขับตัวใดตัวใด ก็ เมืองพะเยานี่สามสิบ แม่ใจห้าสิบครับ แม่ใจเนี่ยผมเข้าใจว่ามันคงเป็นเป็นทางตรงอะเนาะ พอทางตรงแล้วคนจะไปเจียงไฮ้คนกลับจากเจียงไฮ้มาคงจะขับกันเร็วมีมีนักถึงห้าสิบราย ดอกคำใต้มีสิบห้าราย มีแม่กาอยู่หนึ่งราย ตอนแรก ผมก็เข้าใจว่าแม่กาถ้าจะนักเพราะว่าที่ ที่บ่สวมหมวกกันนอกเนี่ยแม่กามีนัก ที่มันมีนักก็เพราะละออนนักศึกษามันนักอยู่แถวนั้นมันบ่ใส่หมวก <laughs> นะมีห้าร้อยปลาย นักศึกษาก็เหมือนกันนะครับ เป็นนักศึกษาแต่ว่า บ่ปฏิบัติตามกฎจราจรเนี่ยอุบัติเหตุแถวแถวหน้ามอพะเยามันถึงบ่อยครับ ขี่รถตัด ถนนก็มีย้อนสอนก็มีแล้วเดี๋ยวเฮามาอู้กันเรื่องเรื่องย้อนสอนเนี่ยนะ บ่มีใบขับขี่ ขับรถโดยบ่มีใบขับขี่ อาจจะอายุต่ำกว่าเกณฑ์หรือว่าลืมไว้ที่บ้านอะอย่างบ่ฮู้นะครับแต่ว่าสูงสุด นะสูงสุดคือเจียงคำครับบ่มีใบขับขี่นี่ ห้าร้อยห้าสิบหกรายเออ เจียงคำอย่ามานักแต่นักกว่า ถัดมากับเมืองพะเยา สามร้อยสาว นะครับ ดอกคำไตรสองร้อยสามสิบเอ็ด โป่งร้อยเก้าสิบห้า นะฮะ เอ่อ จุนสองร้อยเจ็ดสิบหกแม่กาสองร้อยสามสิบเอ็ดน้อยที่สุดก็เจียงม่วนเจ็ดสิบห้า บ่มีใบขับขี่ นะครับออกบ้านไปบ่ได้พกใบขับขี่ใบขับขี่นี่เอาไว้บ้าน <laughs> อันนั้นก็ส่วนหนึ่งละ แหมส่วนหนึ่งก็ละเด็กละอ่อนอายุน้อยอยู่บ่ถึงเกณฑ์ก็ขี่รถกันนะหันหันหลายๆที่หลายหายแรงแห่งที่เป็นข่าวกันมาว่าขับรถละอ่อนวัยรุ่นเนี่ยครับไปจนกันอย่างเงี้ยนะครับ เออก็ก็น่าเสียใจ ครับ เออแหมอันหนึ่งก็คือ อืม ที่แปลกใจก็คือมอไซค์ไม่ปลอดภัย ครับ มอไซค์ไม่ปลอดภัย นะ ไอ้คำว่ามอไซค์ไม่ปลอดภัยนี่หมายคงหมายถึงว่ารถนั่นเอาไปปั๊บไปแต่งมา ถอดกระจกออกผ่องถอดไฟเลี้ยวออกผ่องอะไรอย่างเงี้ยหรือเปลี่ยนต่อผ่องหมูเนี่ยคือบ่ปลอดภัยนะครับ เสร็จแล้วก็ แหมอันหนึ่งขับรถย้อนสอนครับ ขับขับรถย้อนสอนนี่อำเภอเมืองมีสิบสามราย นะดอกคำไตมีห้า เจียงคำมีสาม แม่กามีสองเจียงม่วนยังมีสอง <laughs> ย้อนสอนเนี่ยนะ แล้วผมว่าอำเภอเมืองเนี่ยสิบสามรายนี่ถ้าจะเอาเต้าที่ตำรวจหันเนาะ แล้วที่ตำรวจบ่หันมันได้อย่างนักผมถึงว่านัก ท่านออกจาก phayaotv ออกจากวัดพระเจ้าตุ่หลวงเขาเนี่ย นะ เข้าไปในตัวเมืองเนี่ยเอาเถอะครับแถวแถวจากวัดพระเจ้าตุ่หลวงไปถึงถึง ไอ้ไอ้ตัวเมืองเนี่ย มันตึงปะอยู่ตลอดอะครับขับรถย้อนสอนเนี่ยนะสวนทางเฮานะสักเตื้อมีรถใหญ่อยู่ตั้งหน้าเนี่ยเฮาพอบ่หันว่าเปิ้นย้อนสอนน่ะเพื่อรถใหญ่หักลบก็เฮาลบทิ้งบ่ตันนะครับ ก็เป็นห่วงอยู่ นะเป็นห่วงเรื่องขับรถย้อนสอน ครับอันนี้ก็เป็นแหมเรื่องหนึ่งนะฮะเอ่อ ส่วนแหมอันหนึ่งก็คือในเรื่องของแสงในตีขับขัน ปกติเนี่ยเส้นถนนที่เปิ้นตีกู้กันนั่นน่ะเส้นกู้ เส้นทึบกู้กันนั่นน่ะเปิ้นห้ามแซง นะครับที่มันจะแซงได้ก็คือเปิ้นเส้นเป็นจุดเป็นปะเป็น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 จ้องเป็นจ้องไว้นั่นมันมันมันแซงได้แต่ว่าในตีขับขันก็ยังแซงกันอย่างเงี้ยนะ เพราะอะไรอย่างกับเพราะใจห้อนเพราะเมาอันนี้ก็เป็นเรื่องนึง ครับอันนี้ก็เป็นเจ็ดวันอันตรายที่ผ่านมา ก็ต้องขอบคุณ นะผู้ใหญ่บ้านกำนันที่ช่วยกันอย่างเข้มแข็ง ตำรวจช่วยกันอย่างเข้มแข็งโดยเฉพาะก็คือพี่น้องเจ้าบ้านช่วยกันลูกหลานกินเหล้าเมายาก็คือมันกินในบ้าน บ่ต้องให้มันออกนอกบ้าน อ่าเหล้ามันจะมีหนักขึ้นติ๊กๆยิ่งรัฐบาลชุดนี้เปิ้นจะบ่เก็บภาษีเหล้า <laughs> เราเราเสรีเข้าสำดูต่างกัน <laughs> บ่เก็บภาษี นักหนาปาปานครับแถมเรื่องหนึ่งครับ เรื่องที่กำลังกำลังว่ากันอยู่นี่ก็คือเรื่องหนี้หนี้นอกระบบ หนี้นอกระบบเนี่ยในขณะนี้ นะครับ มียอดทั้งหมดเก้าอำเภอเนี่ยที่หมู่ที่มาลงทะเบียนเรื่องหนี้นอกระบบเนี่ย ทั้งหมด เป็นลูกหนี้อยู่ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดราย เป็นเจ้าหนี้อยู่สี่ร้อยแปดสิบสามราย รวมยอดหนี้ทั้งหมดเนี่ย สามสิบแปดล้านปลาย นะสามสิบแปดล้าน ตะกี้ก็ทางปลัดอำเภอจุนได้โทรศัพท์มาหาผมว่าวันศุกร์เนี่ย จะจัดงานตลาดนัดหนี้นอกระบบว่าผมก็ยังมาคิดว่าตลาดนัดนี่มันจะเป็นจังได เอาหนี้มาแลกกันก็เอาหนี้มาขายกันก็มาเซ็งกันก็ว่าอย่างไร เออตะกี้ก็ว่าเปิ้นว่าขอเชิญท่าน อภิชาติไปร่วมตัว แล้วผมว่าแล้วผมเหรอบ่ไปกะบ่ฮื้อไปกะเปิ้นว่าอาจารย์นี่หนี้ตัวเก่ายังแก้บ่ได้ไปแก้หนี้คนอื่นบ่ได้อะบ่ต้องไปอะเปิ้นว่า <laughs> ครับครับก็หนี้นอกระบบ นะฮะก็เป็นอันว่า ทุกวันเนี่ย รัฐบาลจะช่วยอย่างไรเนี่ยผมก็ยังมองมองมองทะลุแต่แต่บ่ได้ นะก็จะพักภาระไปให้ธนาคารออมสินกับธนาคารกทกสกะ ก็ออมสินธกสมูลลูกหนี้ก็ไปกู้มาหมดแล้วจนพบบ่ฮู้จะกู้ที่ไหนถ้าจะฮื้อไปกู้ออมสินก็จะได้กี่บาทนะยังมองหาตัดนี้หมอ แหมเรื่องก็วันเสาร์ นะครับวันเสาร์ที่จะถึงเนี่ย เป็นวันเด็กแห่งชาติ วันเด็กแห่งชาตินี่ก็ไผที่บ่ฮู้คำขวัญวันเด็กก็เอามาท่องเนี่ย นะเพื่อจะไปส่งลูกส่งหลานก็จะได้รับรางวัลด้วย หลายที่ครับมาเดี๋ยวนี้จัดงานกันนัก ทุกท้องถิ่นอบต.เทศบาลก็จัด จังหวัดก็จัด นะครับอำเภอบางที่ก็จัดนะองค์กรเอกชนร้านค้าก็จัด มันเป็นสิ่งที่ดีครับจัดงานฮื้อฮื้อละออนเนี่ยถึงแม้ว่าสามร้อยหกสิบห้าวันจะเป็นวันละออนในวันก็เป็นอย่าง นะแต่ถ้ามาดูคำขวัญจากที่ผ่านๆมาเนี่ยผมรู้สึกว่าคำขวัญที่ผ่านๆมาเนี่ย มันเป็นคำขวัญที่เฮาบ่ได้ฮื้ออย่างแกละออนเลย แต่กลายเป็นว่าเฮาเรียกร้องเอาจากละออน ฮื้อละออนเป็นจะนั่นฮื้อละออนเป็นจะนี่นี่คือการที่เฮาไปแต่เฮาบ่เคยฮู้เลยว่าละออน จะได้อย่างจากเฮา มีแต่เฮาฮื้อละออนว่าคุณ เด็กต้องเป็นอย่างนั้นเด็กดีต้องเป็นยี่เนี่ยเป็นการเป็นการเรียกร้องจากละออนนักกว่า แล้วก็ละออนแห่งกลุ่มหนึ่งที่เฮามักจะมองข้าม ก็คือพวกละออนพิการ หรือว่าละออนที่เป็น พิเศษอะละออนพิเศษเป็นออทิสติกอย่างต่างๆครับ ก็คุณชลีพรยอดฟ้า คนคนนี้เนี่ยต่อสู้เรื่องเด็กออทิสติกและเด็กพิการมาตลอดเอาบ้านตัวเก่านั่นน่ะ รู้สึกจะอยู่ตั้งบ้านไม่ใสเนาะบ้านไม่ใส เป็นที่ตั้งของชมรมผู้ปกครอง ออทิสติกจังหวัดพะเยาแกสู้เรื่องนี้มาเหมือนครับ ก็วันที่สิบสามเนี่ย คุณชลีพรเนี่ยคุณต่อยเนี่ยก็จะจัดงาน วันเด็ก ท่านเอาไปช่วยเด็กตีคนอื่นเด็กดีๆมันนักเหลือเอาไปฮือคุณชลีพรคุณต่อยเนี่ย ตีบ้านไม่ใส่ด้วย ละออนพิการเหล่านี้เนี่ยถูกทอดทิ้งถูก ถูกเมินเฉยถูกบ่ได้รับการเหลียวแลอย่างจริงจังเนี่ยเขาก็เอ็นดูนะครับก็ บอกว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนทุนการศึกษาขนมของเล่นเสื้อผ้าติดต่อไปที่คุณชลีพรยอดฟ้า นะประธานชมรมผู้ปกครอง ออทิสติกจังหวัดพะเยา โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปดทบทวนแห่งข้างนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะของคุณชลีพรยอดฟ้าคุณต่อยเนี่ย ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ครับอันนี้เฮาไปช่วย นะลำพังผู้ปกครองกับตุกอกตุกใจเพราะแล้วที่ลูกเกิดออกมาแล้วมันเหมือนปกติเหมือนคนอื่น นะซ้ำบ่พอบางทีก็ถูกเยาะเย้ยทากทางครับ เฮา ช่วยกันครับ เขาไปช่วยละออนที่ที่เป็นละออนพิเศษกลุ่มเนี่ยนะอย่างน้อยกับปีหนึ่งกับวันเด็กวันหนึ่งไผมีสิ่งของเสื้อผ้าขนมนมเนยอย่างก็เอาไปไผจะไปช่วยทุนการศึกษาทุนการศึกษาก็บ่ได้กำหนดว่าต้องเป็นตัวใดสิบบาทสามบาทร้อยบาทห้าร้อยบาท พันบาทหมื่นบาทอันนั้นก็แล้วแต่ท่านก็เอาไปรวมกันแล้วก็ตั้งคุณชลีพรเพิ่นก็จะมีคณะกรรมการเนาะชมรมผู้ปกครองเนี่ยก็จะเอามาจัดสรรแบ่งปันกันไปครับ ฝากบอกถึงท่านผู้ชมทุกท่านครับช่วยวันเด็กเนี่ยฮือฮือละออนทุกคนได้เท่าเทียมกันบ่ว่าจะเป็นละออนปกติหรือละออนพิเศษนะติดต่อที่คุณชลีพรยอดฟ้าครับ บ้านแม่ใส นะถ้าไผ่จะไปด้วยตัวเองไปถึงบ้านแม่ใสถามพอก็ถึงหูหมดอะครับคนแถวนั้นหูจักคุณชลีพร ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมวัชระศรีคำตันก็ต้องขอขอบคุณท่าน ผู้ชมทุกท่าน นะแล้วก็ขอให้ทุกท่านได้ได้อยู่ดีมีสุขร่ำรวย ตลอดปีใหม่นี่สำหรับวันนี้ผมวัชระศรีคำตันก็คงจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนปะกันใหม่ในวันอังคารหน้าครับสวัสดีครับ
เมือง พะเยาน้ำกวาน ดินแดนถิ่นบ้านแห่งความหลัง พระเจ้าตนหลวงเป็นหม